เฮ้ยถูกมาเติมเสียอีกแล้วแล้วกูจะเติมเกมยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้บ้านนอก เดี๋ยวนี้เขามีเว็บเติมเกมกันแล้ว ต้องนี่เลย ArcShop เว็บเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆพร้อมให้บริการไม่ว่าจะเป็น Roblox Free Fire อาร์ วี หรือแม้กระทั่งบัตรเติมเกมต่างๆอีกมากมาย เติมง่ายได้ของก็ง่าย ต้อง ArcShop เท่านั้น
ทุกคนครับ ผมเคยพูดหรือเปล่าครับว่า ถ้าคลิป TikTok กับน้องบอส ครบ สิบ อี พี แล้ว ผมจะมีเซอร์ไพรส์ใน อี พี ที่ สิบ เคยพูดหรือเปล่า ใช่ครับ อี พี นี้ อี พี ที่ สิบ อืมลืม ลืมว่าต้องทำเซอร์ไพรส์ลืม ลืมจริงๆ ไม่ได้ตอแหล ลืม แล้วก็ยังไม่ได้คิดเลยครับว่าจะทำอะไรดี เอาชิบหายละ เดี๋ยวเขาจะหาว่ากูเป็นไอเดซีบงเดซีบิดอีก แต่กูไม่เคยบิดนะครับ เอ้า จัดมาเซอร์ไพรส์สาม สอง หนึ่ง Happy New Year
What the fuck was that?
มองเฮียอะไรกันล่ะครับ หน้าเหมือนเมียมึงเหรอ เออ มันทายังไงวะได้เก็ตแม่ไม่เหม็นชิบหายเลยเออเออนี่กูจะเป็นน้องบอสลอยจูบ เฮ้ย อันนี้ปานนะครับ ทุกคนไม่ใช่มีใครดูดมานะครับ ไม่ได้โดนสาวๆดูดมานะ อันนี้เป็นปานนะครับ ไอเฮียเอ้ย โอ้ขี้เกียจอาบน้ำใหม่ชิบหายเลยเนี่ย เอาวะ คลิปนี้สามแสนวิวมาแน่ โอ้โห สภาพกู โอ้ยไม่อยากมองเลยว่าไอ้เฮียไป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 เริ่มคลิปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับคนดูก็ <laughs> ไม่ไหวนะกูไม่ไม่ไหวว่ะโอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่ารายการ TikTok กับน้องบอสนะครับ อี พี สิบ นะครับผม เย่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 ไปเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ อะไรวะ อ๋อ เป็นเทคนิคเวลาเจอโจรเจอโจรปล้นอะไรอย่างงี้เหรอผลักมือออกมา เอามีด เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายคืออะไรอ่ะ เรียบร้อย กู กูไม่มีอารมณ์แบบไอ้นี่สาวเลยอ่ะ ไม่ไม่ไม่มีอารมณ์ดูสาวเลยไอ้เหี้ย โอ้ มึงดูสภาพกูตอนนี้ดิ แล้วคลิปภาพกูไปแซวเขาอย่างเงี้ยแล้วเขามาดูคลิปอ่ะ โอ้โห โอ้ยเหี้ยภาพลักกูไปหมดแล้วภาพลักกูไปหมดแล้ว
เป็ดคุมโลกหวัดดีจ้ามนุษย์ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับขอบขอบขอบคุณนะครับคนดูนะครับ ขอบคุณครับสามแสนวิวในเฮียคลิปเนี่ย ถ้าไม่ถึงนะ มึงเจอกู เฮ้ย มันเลี้ยงหมีเหรอ เฮ้ ย
Now listen, you only get to do this twice, so make it count.
มือมือหายไปเลย ติดเหลืองไหมเนี่ย อ๋อ
What the fuck?
<laughs> กูอายสภาพตัวเองอะ ทำอะไรครับ มายากลไฟแช็กหายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ กล้องวงจรปิดข้างหลังเห็นนั่นน่ะใช่กล้องวงจรปิดหรือเปล่าวะหรือท่อหรืออะไรวะน่ะ อ่าฮ่า ไม่อยากแก่ตายก็บอกหมายถึงบอกตัวเองเนี่ยเฮียปากดีกับเขาทุกช่องเลยไม่น่าเกินยี่สิบห้าหรอกโดนกระทืบตาย คิดว่าใส่อยู่ละ เอาไป อะไรวะ มันตบกันน้ำเฮียอะไรวะกูงง ตัดผมเหรอ กระตัดผมแล้วเออ แล้วมึงไปจับเขาเพื่ออะไรวะกูงง ตบตบ ใส่เจลไม่ไม่ใช่เจลไอ้เหี้ยกูเห็นเป็นเจลไม่เป็นไข่ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาโอ้ โอ้ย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 เหี้ยอะไรวะเนี่ยร้านร้านไหนวะเนี่ย ร้านอะไรวะเนี่ยกูคนนึงอะไม่ไปละพี่พี่ไปยอมมันได้ยังไงครับลูกขึ้นไปต่อยแม่งเลย ทำไมมันมีแต่สาวๆเนี่ย ไม่ไหวหรอก
ที่บ้านเธอมีผักไหมอะ
มีครับ
ว่าจะขอหอมซะหน่อย
แล้วสภาพแบบนี้ครับกล้าหอมหรือเปล่า น่ะ
กับก้า
โอ้โหกับกับ
เป็ดคุมโลก
โอ้โห โลกโอ้โห
หวัดดีเจ้ามนุษย์
โลกคู่ขนานซะด้วยมีสองลูก
ขอบคุณนะ
โอ้โห โอ้โห
รัก
อะไรอีกแล้วนี่
Come on, come on, turn the radio on this right. Come on, come on, turn the radio on this Friday night, and I won't be long. Got
มึงอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย มันมีได้ยังไงวะมันต้องสกปรกขนาดไหนมันถึงจะมีอะกูงงอะ โอ้ยไม่เลียด้วย โอ้โห มันกล้าเลียได้ยังไงวะเนี่ย อีบ้ากูบอกก่อนนะครับว่ากูไม่ได้แว็กนะครับกูไม่มีอยู่แล้วนะขนรักแร้อะกูก็งงเหมือนกันว่าทำไมกูไม่มีเดี๋ยวจะหากูเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วมาหาแว็กขนรักแร้นะครับไม่ไม่มีนะครับกูไม่มีจริงๆแล้วกูก็ไม่ได้เป็นตุ๊ดด้วยไอ้โง่
เองถึงบ้านหรือยัง ถึงแล้วโทรหาเขาด้วยนะ
กำลังไปครับ
ห้ามมองผู้หญิง
ครับ ไม่มองครับ ไม่มองสภาพแบบนี้แล้วกูแบบมานั่งดูคลิปเขาอ่ะพี่ครับผมขอโทษนะครับสมมติว่าถ้ากูแต่งตัวแบบไปเดินห้างแบบเนี้ยจะมีหนุ่มๆมาขอไลน์ขอไอจีกูว่าเปล่าวะ สวยๆอย่างเงี้ย ใช่ไหมไข่เจียวพ่อสวยไหม
No! God, please, no! No!
เออมันได้สักมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้ไปหาจูมัน อะไรวะนาตาชา คือยังไงจะกินแต่ได้กิน อ๋อ อ่าอีนาตาชาไม่เบาเลยนะมึงอ่ะ นี่แหละครับคนรักเรานะครับมักจะจำกลิ่นของเราได้นะครับจำไม่ดีแม้กระทั่งแบบ นั่นแหละ
ความผูกพันในคืนวันเก่าจบแล้วแม่
เขาทำอะไรอะครับ คืออะไรพิธีอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะอ๋อรู้แล้วแม่งเล่นของไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าพยายามเลยครับผมของหมดมาวันไหนจะซวยเอานะครับถ้าเขาจะรักอ่ะยืนเฉยๆเขาก็รักครับฝากไว้ให้คิด
เธอเป็นเหี้ยอะไรรู้จักกับหกตระกูลเหี้ยชนิดต่างๆรู้ไหมว่าเหี้ยเป็นกิ้งก่าชนิดหนึ่ง
เอาแล้วเป็นคุยเลยอ่ะ อ๋อให้ความรู้
และก็มีหลากหลายสายพันธุ์มาก แต่ในบ้านเรามีหลักๆหกตระกูล
อ่า
ได้แก่
เฮียตู่เฮียป้อมเอ้ย
ตระกูลที่หนึ่งเหี้ยลายดอกตัวสี และอันดับที่หกเหี้ยตุ๊ดตู่ มีลำตัวสีน้ำตาลเทา มีลายเป็น
เฮียอะไรนะครับไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับเฮียอะไรนะตุ๊ดตู่ครับตุ๊ดตู่
อันนี้ตอบอะไรคะนักเรียน ห้าป่าวะ
ห้าอะไรวะ
ห้าค่ะ
เอาเพื่อนยังตอบ
แหมสัตว์
ปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับกูครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะกูโง่ไงครับและเพื่อนกูก็โง่ด้วยก็ไม่มีใครรู้คำตอบใครยังไม่รู้หน้าห้องตอบไปเลยกูไม่รู้กูกับเพื่อนก็นั่งเออกันอยู่อย่างนั้นน่ะ ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
เปรต ก็คือผู้ที่ดื่มกินบาปกรรมเป็นอาหาร
โอ้โหพวกมึงเลย
แต่บาปกรรมนั้น
ด่าพ่อล่อแม่คนอื่นน่ะไอเวน
ยังไม่หนักมาก จนต้องตกนรกจึงมาเป็นเปรต
ดูงี้สภาพพวกมึงนี่
ต้องเสวยผลกรรมที่ตนได้ก่อไว้
ตีพ่อตีแม่นะไอ้เฮีย
ใครที่ใช้ ไอ สิบเอ็ด อยู่ตอนนี้นะคะ เคยสังเกตไหมว่าในกล่องที่เขาแถม
สิบสองครับสิบสองครับทำไมเหรอครับสิบสอง
สติกเกอร์รูป
มันไม่ต่างอะไรกับสิบเอ็ดเลยจริงๆลองสิบสามเหอะเอาเอาเอาเหอะเอาเอากูเตือนเลยด้วยความหวังดีอย่าซื้อ นะดูความแตกต่างเนี่ยมองมองมองอย่างเงี้ยคือคือแบบเหมือน iPhone สิบเอ็ดเลยเนี่ยถ้าใส่เคสอ่ะถ้าไม่เห็นขอบเหลี่ยมมันอ่ะก็คือไม่รู้เลยอ่ะ กล้องเกิ้งอะไรเหมือนกันหมดเฮ้ยมาทดสอบ iPhone กันดีกว่าว่ามันจะจำหน้าตากูได้ไหมกูแต่งตัวอุบาทอย่างเงี้ย มา
มึงเป็นใครเนี่ย อีตุ๊ด
เออกูเองกูกูเองกูกูเองเฟซเฟซเฟซไอดี
ไม่ใช่ อีกระเทยหน้าลิง
เออ
ใครคิดว่าท่านี้ทำง่ายทำให้ดูเลยนะครับผม
ง่ายๆครับพอดีแบบว่าสมัยอยู่กองร้อยอ่ะก็แบบเนี่ยนิ้วชี้ครับอันเนี้ย ปลายปืนรถถังก็ก็ยกอย่างเงี้ยครับอืมยกเล่นอ่ะ
Help me! Help me!
หมากูเลือดออกเป็นอะไรอ่ะไข่เจียวเป็นไรลูกไข่เจียวเลือดออกทุกคนไข่เจียวเลือดออกทุกไข่เจียวเป็นไร ไข่เจียวอย่าเพิ่งตายบ้า ไข่เจียว
ไอ้สัส
ไม่นะไข่เจียว โอเคครับคนดูเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมขอพาไข่เจียวไปโรงพยาบาลกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผม ไม่รู้ว่าไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันครับเจอกันใหม่ อี พี สิบเอ็ดสวัสดีซียา อย่าเป็นไรนะลูก
Oh baby you sure know that my best one ถ้าไม่พอใจตรงไหนก็ให้บอก ถ้าถามจะทิ้งกันไหมฉันไม่รอ ไม่รอ Oh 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 baby you sure know that my best one.